สวัสดีครับ สวัสดีทักทายเพื่อนพ้องน้องพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม คลิปนี้มีฐานแซมนะครับ ฐานแซมแซมเงินแซมทอง นี่ เด็ดเลยนะครับตรงนี้นะนะครับ ช้ำๆหน่อยนะครับอืมถ้าไม่ช้ำนะ ดูหลังนะครับ หลังดูง่ายเลยนะครับผมนะฮะหลังดูง่ายเลยนะครับปึ๊บปักเลยนะฮะถ้าไม่ช้ำนี่ซื้อไม่ได้แน่นะฮะนี่ ส่วนตัวผมดูเป็นบางขุนพรหมนะครับ เอฟ ซี นะครับ นี่สภาพใช้มานะครับ ถ้าไม่ช้ำนี่ซื้อไม่ได้นะตรงนี้นะครับ น่ารักมากนะครับพระน่ารักมาก ช้ำๆเน่าๆเลยนะครับผม เขาโครงพิมพ์ยังอยู่นะครับอ่าข้าง ดูเนื้อด้านข้างนะครับผมปึ๊กปักอ่าเด็ดนะฮะตรงนี้เด็ดเลยนะครับพระหนาเหมือนวัดระฆังเลยนะครับนะฮะหนาเหมือนวัดระฆังเลยนะแต่เนื้อนี่บางขุนพรหมนะครับนี่ฮะจัดจ้านจริงๆนะครับตรงนี้นะพระน่าใช้นะพระอย่างนี้นะได้ส่องเนื้อได้อรรถรสในการส่องนะครับ เอฟ ซี นะครับผมนี่เขาโครงพิมพ์ยังอยู่นะครับ หลังเด็ดเลยนะนะครับนี่หลังสวยมากนะครับอืมจีจัดน่ารักตรงนี้นะ ไม่รู้จะมีคนชอบเหมือนผมหรือเปล่านะครับนี่ฮะพระเท่าที่ดูไม่มีซ่อมนะครับ เอฟ ซี นะครับพระไม่มีซ่อมนะครับเห็นไหมปึ๊กปักนะครับผม พิมพ์ดีมากนะครับ ฐานแซมบางขุนพรหมนะครับ เอฟ ซี นะครับตรงนี้ ผมเปิด เจ็ดพันห้าร้อย นะครับผม นะฮะ ใครชอบเหมือนผมก็จัดไปนะฮะทักมาต่อรองเอานะครับ ตรงนี้นี่เนื้อหาสาระ โดยรวมดูดีมากนะครับพระอย่างนี้มีโอกาสแท้สูงนะครับ เอฟ ซี อยู่ที่ว่าเราจะดูแบบไหนนะครับดูชอบไหมนะครับผมเห็นไหมเส้นแซมนี่คมคมนะฮะขนาดพระช้ำนะเห็นไหม เส้นแซมนี่คมกริบเลยนะเห็นไหม นะครับ ตรงนี้ถ้าไม่ช้ำนี่ซื้อไม่ได้นะนะครับ พระน่ารักมากนะ ขนาดดีด้วยนะขนาดไม่ใหญ่นะครับ ขนาดไม่ใหญ่พระได้หนาเหมือนวัดระฆังเลยนะ ตรงนี้ถ้าไปขึ้นพิมพ์ใหม่หน่อยนะ เด็ดเลยนะครับ เพราะพระได้พิมพ์อยู่แล้วนะมีทรงพิมพ์อยู่แล้วโครงพิมพ์ดีอยู่นะครับ แล้วก็ได้หนานะครับ ได้เนื้อนะ ลองดูครับใครชอบเหมือนผมนะนะครับ ไม่ชอบไม่ว่ากันนะครับใครชอบทักมานะครับผมเปิด เจ็ดพันห้าร้อย นะราคา เปิด เป็นราคาสมมุตินะครับนะราคาจบ ราคาจริงอยู่ที่ราคาจบ นะครับอยู่ที่ราคาจบของ เอฟ ซี นะนะครับผม ขอให้ชอบเหมือนกันนะครับทักมาคุยกันนะครับแบ่งปันกันได้นะครับผม เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับนะฮะพระช้ำๆนี่ก็ หลายคนชอบนะส่วนตัวผมก็ชอบนะพระสวย ก็ชอบนะพระช้ำนี่ก็มันได้ มันได้ ได้ความมันนะครับแน่ใครชอบเหมือนผมทักมาแล้วกันเนาะนะครับผมประมาณนี้นะครับ นะฐานแซมบางขุนพรหมนะครับผม เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับผมถูกใจทักมาคุยกันนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ